ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนเจริญกรุง16นะครับอยู่ตรงข้ามกับสถานีรถไฟฟ้าวัดมังกรนะครับประตูที่3นะครับนี่เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกันไปเดินดูว่ามีอะไรขายบ้างนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ด้านในแล้วนะครับ ตอนที่เป็นวันตรุษจีนนี่คนเยอะมากเดินลำบากมากแต่ว่าตอนนี้ก็เดินสบายเลยนะครับ เนี่ยเขาก็จะมีแบบว่า สินค้าจากจีนเยอะแยะ มีขนมกุ้ยช่ายเฉาก๊วยผลไม้ ร้านก็จะ เปิดแบบ พอสมควรนะครับ นี่ก็จะมีแบบร้านขายของอยู่ บางร้านเขาก็ปิดนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินดูบรรยากาศนะ สินค้าก็จะคล้ายๆกันนะครับก็จะเป็นแบบหมูเห็ดเป็ดไก่ ของแห้ง ต่างๆ เนี่ยแบบเนี้ย มี มะตูมมีเห็ด มีชานะครับ เยอะแยะเลย อ๋ออันนี้ก็จะเป็น ครับ จะเป็น เขาเรียกอะไรนะ ที่กินแล้วมันกรึบๆ <laughs> อ๋อมี ร้านขายของเยอะแยะเลย ถั่วต้ม ตอนนี้เขาเริ่ม ที่จะแบบ ไม่ได้ปิดไม่ได้เปิดร้านกันเท่าไหร่นะครับ นี่คือบรรยากาศ ของ ซอย16นะครับเจริญกรุงซอย16เขาก็ยังมีร้านค้าต่างๆเปิดอยู่ พาเดินดูบรรยากาศนะครับถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะ มาซื้อสินค้าได้ในซอยนี้มีของขายเยอะแยะเลยนะครับ มีชา ไอศกรีม ไปชักกาแฟขนม โอ้ผักดอง ผักดอง ผักดองมีถั่ว ผลไม้อบแห้งนะครับ เยอะแยะเลยฝั่งด้านนี้ นี่โอ้โห ของเยอะมาก หลบรถก่อน ต้อง หลบ คนไปมาหลบรถซ้ายขวา นี่พอเราทะลุจากซอย16ออกมานะครับฝั่งด้านนู้นก็จะมีตลาดด้วยเดี๋ยวเราไปเดินดูฝั่งด้านนี้กัน หลังจากที่เราออกมาจากเจริญกรุงซอย16นะครับมาทะลุก็จะเป็นเยาวราชซอย6นะครับนี่เลย ก็คือออกมาจาก สถานีวัดมังกรประตู3นะครับแล้วก็เดินทะลุตรงมาแล้วก็จะมีร้านค้าร้านอาหารต่างๆเยอะแยะมากมาย เราสามารถที่จะ มาซื้อมาช้อปปิ้งมารับประทานได้อยู่ครับแต่ว่าตอนนี้เขาก็จะเป็นแบบซื้อกลับบ้านนะ มีร้านน้ำเดี๋ยวเรามา กินน้ำปั่นกัน นี่ก็จะเป็นแบบว่า ขายผลไม้ขายก๋วยเตี๋ยว ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราไปเดินดูบรรยากาศ ของถนนเยาวราชตอนเย็นกัน ตอนนี้เราเดินจาก ซอย6นะครับเดินย้อนกลับไปฝั่งที่เป็นวงเวียนโอเดียนนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูก็คือเดี๋ยวเดินฝั่งนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปเดินฝั่งตรงข้ามแล้วก็ลงสถานีรถไฟวัดมังกร ร้านค้าร้านอาหารเขาก็เปิดแล้วตอนนี้ก็เป็นประมาณ6 โมงเย็นแล้วนะครับ แต่ว่าร้านก็อาจจะไม่ได้ เยอะเท่ากับ ช่วงก่อนๆ เนี่ย ร้านค้าเขาก็เปิดแบบเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะไปเดินดูกันว่าเราจะรับประทานอะไร ครับ มีเป็น มีทุเรียนตรงนี้ด้วย ร้านทุเรียน อ๋อร้านนี้ปกติคนเยอะมากเลยเนี่ย แต่ว่าตอนนี้คือไม่มีคิวนะครับ <laughs> ก็ถือเป็นเรื่องดีในช่วงนี้คือไม่มีคิว ไป เราเดินไปได้เลย โอ้ยดูบรรยากาศ คนน้อยลงแบบพอสมควรนะครับ แต่ว่าก็ยังมีคนมาเดินแบบซื้อของกันอยู่นะ อาจจะเป็นเพราะตอนนี้เพิ่ง6 โมงเย็นนะครับ อาจจะต้องรอสักประมาณแบบ1 ทุ่ม2 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ย แต่คือตอนนี้เขาก็จะมาไม่ค่อยมีแบบให้นั่งรับประทานกันแล้วนะครับ คนก็อาจจะ ขับรถมอไซค์มา นี่คือเป็น บรรยากาศตอนเย็นของถนน เยาวราชนะครับ อ๋อ มีขนมนมเนย มีขนมนมเนยเยอะแยะเลย โอ้ คนว่างจริงอะ ปกติคือแบบบางร้านที่เราเคยมาแล้วเราต้องต่อคิวแบบพอสมควรนะตอนนี้ก็คือว่างพนักงานอย่างเดียวเลย หวังว่าให้ สถานการณ์ดีขึ้นเร็วๆนะครับ ถนนเยาวราชจะได้กลับมาคลึกครื้นเหมือนเดิม ที่เห็นบางที่เยอะๆเดินยืนเยอะๆเนี่ยคือพนักงานของร้านนะครับ รังนก ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นแบบเดินไปอีกนิดนึงก็จะเป็นวัดไตรมิตรนะครับ เนี่ย มีร้าน ข้าวหมูแดงข้าวขาหมูข้าวหมูกรอบ ขนมปังต่างๆ ร้านไอศครีม ก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ ก็จะ เป็น สุดทางของถนนเยาวราชละ จะไม่ค่อยมีของขายละ เดี๋ยวเราย้อนไปดูฝั่งด้านนู้นกันนะครับว่าฝั่งด้านนู้นมีอะไรขายบ้าง <laughs>
หาไงติดต่อเขา
ตอนนี้ก็ฟ้าเริ่มมืดแล้วครับก็จะเริ่มมีการเปิดไฟบ้างละ เขาเก็บเก้าอี้หมดเลย เก้าอี้ก็คือเก็บซ้อนๆกันไม่ได้ให้ใช้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูฝั่งด้านหน้ากันอีกทีหนึ่ง ฝั่งด้านหน้าเดินไปเนี่ยพอเราเดินไปเลี้ยวขวาก็จะเป็นรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ มีขนมเบื้องไทย ค่ะ โอ้ ดูบรรยากาศ อาจจะต้อง รอแบบสักทุ่มสองทุ่มนะ คนอาจจะมาเยอะขึ้นนะครับเพราะตอนนี้เหมือนแบบที่เห็นระหว่างที่เดินมาเนี่ยก็จะมีรถมาบางคันก็คือมาจอดสั่งพอทำเสร็จปุ๊บเขาก็ไปเลยก็คือแบบไม่ได้ จอดรับประทานหรือว่าไม่ได้ลงมานั่งรับประทานนะครับนี่คือถนนแปลงนามนะครับถ้าจะไป mrt ไปฝั่งนี้ก็ได้นะเนี่ย เดินเข้าซอยแปลงนาม แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเดิน ไปดูเยาวราชอีกนิดนึงฝั่งด้านนู้นด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปทะลุออกประตู6นะครับ โอ้ ฝั่งนั้นพนักงานเยอะมาก โหตึกนี้เก่ามากเลยอะ ร้านนี้ก็อ๋อมีเปิดเป็น Delivery นะครับ เกาลัดก็ใครอยากรับประทานเกาลัดก็ยังมีเกาลัดขายอยู่นะ มีหลายร้านพอสมควรนะครับเกาลัด นี่เลย นี่คือบรรยากาศนะครับ ซอยเยาวราช6นะครับ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปมี เนี่ยมีทุเรียนด้วย เราก็จะเดินย้อนกลับไป ในซอยเยาวราช6เพื่อไปทะลุออกซอยเจริญกรุง16นะครับ เราให้ดูฝั่งด้านนี้ตอนขามาเราให้ดูฝั่งด้านขวามือเดี๋ยวตอนขากลับเราให้ดูฝั่งซ้ายมือ อย่างเช่นมือเขาจะมีร้านขนมนะครับ ฝั่งด้านนี้ก็จะมีร้านผักเหมือนเดิม เนี่ยร้านขนมนมเนย เยอะแยะเลย แล้วตอนนี้ก็เป็นช่วงเย็นแล้วนะครับประมาณ6 โมงเย็นร้านก็อาจจะเริ่มมีปิดบ้างนะครับถ้าเราจะมาแบบให้ ร้านเยอะๆเราต้องมาช่วงประมาณแบบกลางวันนะ ตอนนี้6 โมงเย็นละร้านเขาก็ปิดไปแล้ว